ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เขามาแล้วพวกเรารีบไปรับหน้าซะติส่วนยืนขึ้นสั่งการทั้งชิงสุยและอดีตนายหญิงโม่ก็ยืนขึ้นเช่นกันพวกเขาคิดว่าความตั้งใจของติส่วนก็คือพยายามไม่ให้ที่นี้ตกเป็นสนามรบอันที่จริงแล้ว ทุกคนกำลังประมาทแต่สลับกับความรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเพราะเฒ่าอสูรปาคือผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งอีกทั้งเขายังมาพร้อมกับอสูรเกล็ดเพลิงนรการด้วย เฉินเอ๋อรอข้าอยู่ที่นี้ละชิงสุนบอกติเฉินด้วยรอยยิ้มอบอุ่นได้เลยแต่เจ้าต้องระวังตัวด้วยติเฉินพูดด้วยเสียงสั่นเครือขณะมองชิงสุยอย่าห่วง ข้าไม่ยอมปล่อยให้หญิงงามต้องอยู่เดี่ยวดายในโลกนี้แน่เมื่อชิงสุยเห็นสายตาของติเฉินที่เต็มไปด้วยความกังวลเขาจึงอยากปลอบใจเธอเจ้ายังมีหน้ามาพูดเล่นเวลาแบบนี้อีกเหรอติ เฉินกล่าวก่อนเอื้อมมือไปจับคอเสื้อชิงสุยที่กำลังยับเมื่อมองหญิงงามที่อยู่ตรงหน้าทุกการกระทำและสีหน้าของเธอช่วยผ่อนคลายอารมณ์ให้ชิงสุยเขาค่อยๆจินตนาการเรื่องราวต่างๆที่แสนอบอุ่น ทุกครั้งที่เขาเจอสถานการณ์แบบนี้เขามักจะตระหนักได้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเขากอดติเฉินแน่นในตอนนั้นเองคนรอบตัวเขาก็เหมือนไร้ตัวตนไปชั่วขณะอย่างที่เขาคิดเขามองเห็นแค่เพียงเธอ ในตอนนี้ชิงสุยรู้สึกว่าติเฉินคือผู้หญิงของเขาโดยแท้จริงเมื่อมองหน้าหญิงงามใกล้ๆเขามองเห็นขนตางามของเธอได้อย่างชัดเจนหัวใจชิงสุยค่อยๆเต้นแรงขึ้นเมื่ออยู่ใกล้กับหญิงงาม นี่เป็นความรู้สึกที่เขาไม่สามารถอธิบายแต่เป็นความรู้สึกที่ดีชิงสุยค่อยๆจูบติเฉินบนแก้มอย่างอ่อนโยนก่อนที่เขาจะเดินจากมาติเฉินมองตามจนแผ่นหลังของชิงสุยค่อยๆห่างออกไปชิงสุยติ ส่วนและอดีตนายหญิงโม่เดินทางไปไกลเกือบสิบลี้การเดินเหินบนอากาศที่สูงเกือบ หนึ่งพัน เมตรพวกเขาเห็นจุดดำเล็กๆที่อยู่ห่างไกลออกไปเขารู้ว่านั้นไม่ใช่ที่ไหนนอกเสียจากเฒ่าอสูรป่าที่กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ชิงสุยหยิบเครื่องรางแห่งพระเจ้าและเครื่องรางโล่ศักดิ์สิทธิ์ออกมาอย่างใจเย็นก่อนจะใช้มันกับทุกคนพวกเขารู้สึกได้ถึงพลังที่เพิ่มขึ้นมาทั้งพลังร่างกายและพลังการป้องกันที่เพิ่มขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนั้นเอง อดีตนายหญิงตระกูลโม่ได้รับพลังใหม่จากชิงสุยทั้งทั้งที่วันก่อนเขายังถูกชิงสุยลดพลังด้วยเคล็ดวิชาซึ่งลดกำลังคู่ต่อสู้แต่วันนี้เขาได้รู้เคล็ดวิชาเพิ่มพลังด้วยเครื่องราง ในขณะที่มีพลังสำหรับการตัดกำลังก็มีเครื่องรางสำหรับเพิ่มกำลังเช่นกัน ตีซวนรู้สึกประหลาดใจเช่นกันเขารู้ว่าชิงสุยก้าวข้ามอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธด้วยเวลาภายในครึ่งวัน ในขณะที่ตี เฉินใช้เวลาก้าวข้ามอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธภายในสามวันจากข้อมูลที่ติชิงบอกทำให้เขารู้ว่าชิงสุยเป็นนักปรุงยาที่มีความชำนาญในการปรุงยาสูงมากและเขาก็รู้ดีกว่าใครเรื่องประวัติของอดีตนายหญิงโม่ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้รับพลังมหาศาลแม้ว่าตอนนี้เธอจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าเมื่อก่อนแต่พลังของเธอตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแข็งแกร่งมากเมื่อคิดว่าแม้กระทั่งอดีตนายหญิงโม่ยังถูกชิงสุยทำให้ประหลาดใจดี ส่วนก็รู้สึกปลาบปลื้มที่ชิงสุยคือสามีของติเฉินถ้าเขาทำให้ติเฉินคืนดีกับเขาได้ชิงสุยก็จะกลายเป็นลูกเขยในอุดมคติสำหรับเขาทันทีในเวลาเพียงไม่นาน จุดสีดำเมื่อครู่ก็เริ่มปรากฏให้เห็นร่างสีแดงมหึมาที่กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อเสียงคำรามของมันดังขึ้นอีกครั้ง ชิงสุยจ้องมองเท่าอสูรปาไม่วางตาเขาพร้อมรับมือกับสถานการณ์แล้วเลือดในตัวชิงสุยเริ่มพลุ่งพล่านชิงสุยสังเกตเห็นสัตว์อสูรรอบๆอสูรเกล็ดเพลิงนรการ นี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นสัตว์อสูรลักษณะคล้ายมังกรที่เปี่ยมไปด้วยพละกำลังความสง่างามและม่านพลังที่แข็งแกร่งอสูรเกล็ดเพลิงนรการมีหน้าตาเหมือนงูยักษ์ที่มีปีก นี้เป็นสัตว์อสูรที่งดงามที่สุดเท่าที่ชิงสุยเคยเห็นมาขนาดลำตัวที่ใหญ่และหัวที่น่าเกลียดของมันดูคล้ายมังกรเล็กน้อยซึ่งทำให้มันดูเหมือนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในตอนนั้นเอง ชิงสุยสังเกตเห็นชายชราที่อยู่บนหลังของอสูรเกล็ดเพลิงนรการชายชราที่ร่างกายกำยำเหมือนหอคอยเหล็กกล้าลักษณะเด่นของเขาคือผมขาวของเขาหนาและดูเหมือนราชสีห์ทำให้ชายชราคนดังกล่าวดูเหมือนมนุษย์สิงโต ทำไมถึงต้องโหดร้ายกับตระกูลปาของข้าด้วยคฤหาสน์เทวทรราชสวรรค์มีความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลติมาโดยตลอดแต่ตอนนี้ตระกูลติกล้าดียังไงมารวมหัวกับเจ้าเด็กเหลือขอนี้ เจ้าเด็กที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมสามารถฆ่าคนตระกูลปาทั้งหมดได้งั้นเหรอถ้าตาข้าไม่ฟาดเจ้าเด็กเหลือขอนี้มีพลังขี้ปัดติ๋วเพียงพวกเจ้าตระกูลตีแน่ตีแน่ที่เป็นคนทำ ทำไมพวกเจ้าถึงทำเช่นนั้นบอกเหตุผลข้ามาเท่าอสูรปาตะโกนกล่าวโทษตระกูลติคนในเมืองทุกคนเป็นพยานรับรองความชอบธรรมของตระกูลติได้ แล้วตระกูลปาเองก็ขี้โกงเช่นกันไม่ใช่เหรอทั้งเรื่องที่ท่านเล่นตุกติกกับพวกเราในครั้งแรกทำให้ลูกสาวของข้าต้องทนทุกข์ทรมานแล้วตระกูลปายังกล้าหมายปองลูกสาวคนที่สองของข้าให้แต่งงานอีกคนด้วยเหรอ พวกเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน เจ้าคิดว่าตระกูลติจะไม่กล้าลุกขึ้นสู้หรือไงติส่วนตะโกนเสียงดังยิ่งคิดเขาก็ยิ่งแค้นเคืองไม่มีทางใดจะแก้ปัญหานี้ได้จนปัญหาดำเนินมาถึงจุดนี้ก็ได้ก็ได้ พวกเรากลั่นแกล้งตระกูลติก็เพราะพวกเจ้าอ่อนแอยังไงเล่า ตั้งแต่ตาแก่ง่างตีฉาตายก็ไม่มีใครแข็งแกร่งพอในตระกูลติอีกแล้วเจ้าคิดว่าเจ้าจะรับมือพลังของข้าที่อยู่อาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับแปดได้งั้นเหรอเท่าอสูรปาส่งสายตาเย็นขณะมองมาที่ติส่วน แค่ความสามารถขั้นอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับแปดพวกเราก็ฆ่าเจ้าได้ชิงสุยพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเรียบเจ้าโง่ข้าได้ยินข่าวลือว่าเจ้าฆ่าทุกคนในตระกูลของข้าทั้งทั้งที่เจ้าทำไม่ได้วันนี้แหละข้าจะทำให้เจ้าต้องทุกข์ทรมานเองเจ้าพิสูจน์พลังของเจ้าด้วยคำพูดไม่ได้หรอกไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งระดับไหน แต่เจ้าก็แข็งแกร่งไม่พอหรอกร่างมหึมาของอสูรเกล็ดเพลิงนรการทะยานลงมาสู่พื้นดินพร้อมกลุ่มควันสีเพลิงกลิ่นอายของมันทำให้คนที่สัมผัสได้ตัวสั่นด้วยความกลัวร่างของมันสูงตระหง่านและดูแข็งแกร่ง กรงเล็บและฟันแหลมทำให้ใครก็ตามที่มองต่างพากันขนหัวลุกชิงสุยเรียกคชสารวิเชียรไพบูลย์ในทันทีเมื่อคชสารวิเชียรไพบูลย์ที่เคยใหญ่มหึมาแต่พอเทียบขนาดร่างกายกับอสูรเกล็ดเพลิงนรกาลแล้ว คชสารวิเชียรไพบูลย์ก็กลายเป็นสัตว์อสูรขนาดเล็กทันทีแต่ในเรื่องพลังก็นับว่าทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครคชสารวิเชียรไพบูลย์ก็ไม่ได้สะทกสะท้านใดๆเมื่อเห็นอสูรเกล็ดเพลิงนรกาลที่อยู่ตรงหน้า อาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับสอง นี้เจ้าพยายามทำให้ตัวเองขายหน้างั้นเหรอเท่าอสูรปาหัวเราะเยาะคชสารวิเชียรไพบูลย์อย่าภูมิใจไปแล้วท่านจะเสียใจภายหลังชิงสุยยิ้มพร้อมหยิบโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์และกระบี่ดารายุคคาดออกมา พลังธรรมชาติแสงสีทองเปล่งออกมารอบๆตัวชิงสุยปล่อยพลังที่ช่วยลบแรงกดดันจากพลังของเท่าอสูรปาทำให้ติซุนรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับอดีตนายหญิงมู่อยู่อาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับเก้าเธอจึงไม่ได้ผลกระทบใดๆ จากเท่าอสูรปาเพราะคนที่แข็งแกร่งกว่าจะไม่รับรู้ถึงแรงกดดันจากคนที่ด้อยกว่านี้เป็นเหตุผลที่ทำไมในแต่ละระดับพลังถึงมีพลังที่ต่างกันมากดังนั้นความเป็นไปได้ยากที่ผู้ฝึกฝนจะเอาชนะผู้ที่อยู่สูงกว่านั้น นับว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากและด้วยพลังจากเคล็ดวิชาหรืออุปกรณ์ต่างๆก็อาจเพิ่มโอกาสในโอการชนะขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและเมื่อเกิดความกดดัน ผู้ฝึกตนที่ด้อยกว่าจะไม่สามารถแสดงพลังของตนออกมาได้ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กที่แปลกจริงๆพอคิดว่าเจ้าสามารถต้านพลังกดดันของข้าด้วยความสามารถอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับสองเท่าอสูรปาพูด สายตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ทำไมเจ้าไม่พยายามสะสางเรื่องนี้สละ ชิงสุยยิ้มก่อนจะเดินไปข้างหน้า เขาปล่อยพลังปราณจักรพรรดิและให้มันตรึงเท่าอสูรปาไว้ ท่าทีของเขาทำให้สีหน้าของเท่าอสูรปาเปลี่ยนไป ชิงสุยโยนเชือกตรึงอสูรไปจับตัวเท่าอสูรปาไว้ทันที แต่น่าเสียดายที่เท่าอสูรปาหลุดจากการมัดทันที เชือกจึงกลับมาหาชิงสุยการใช้เชือกตรึงอสูรล้มเหลว ชิงสุยไม่แปลกใจแต่อย่างใดๆเขาแค่อยากเสี่ยงดวงโดยใช้เชือกตรึงอสูรซึ่งมีระดับต่ำมากอยู่แล้วจึงเป็นธรรมดาที่มันจะจับร่างกายของผู้ต่อสู้ไว้ไม่ได้แม้ว่าเชือกตรึงอสูรจะจับเท่าอสูรปาไม่ได้ แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ลดลอลิงงองูเก้าศูนย์ศูนย์อาณาจักรดังนั้นพลังของเขาในตอนนี้จึงเหลืออยู่ที่ สามพันหกร้อย อาณาจักรเมื่อตัวเองถูกลดความแข็งแกร่งจากอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับแปดเขาก็พุ่งตัวมาหาชิงสุยทันที ในตอนนั้นเองเท่าอสูรปาไม่ได้รีรอให้ชิงสุยขยับตัวแม้แต่นิดเดียว อย่างไรก็ตามติซวนก็ทำหน้าที่ป้องกันให้ชิงสุยด้วยพลัง สามพันห้าร้อย อาณาจักรของเขา บวกกับพลังของเครื่องรางแห่งพระเจ้าและเครื่องรางโล่ศักดิ์สิทธิ์ทำให้พลังของตีซวนแข็งแกร่งกว่าเท่าอสูรปาเล็กน้อย ชิงสุอุยใช้ย่างก้าวอำพรางเมฆเพื่อถอยออกมาอย่างณรวดเร็วเหวย เขาในตอนนี้ไม่กล้าเผชิญหน้ากับศัตรูตรงๆไม่อย่างนั้นเขาคงถูกสังหารหรือไม่ก็บาดเจ็บสาเหตุชุดเกราะสัตดารา โล่เกราะเทวะทันทีที่เขาถอยร่นออกมาชิงสุยก็รีบใช้เคล็ดวิชาอื่นๆในทางกลับกันความสามารถของชิงสุยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่นี้ก็ไม่ได้ความว่าชิงสุยจะคงกระพันแต่อย่างใดสำหรับคนที่แข็งแกร่งเหมือนเท่าอสูรปา การโจมตีที่ถึงชีวิตก็ทำอะไรเขาไม่ได้ก็เหมือนกับเด็กที่ไม่ว่าพยายามจะทำร้ายผู้ใหญ่อย่างไรก็ทำได้แค่สร้างความเจ็บปวดเล็กน้อยเว้นแต่ถ้าเด็กน้อยพยายามแทงเข้าที่ลำคอของผู้ใหญ่ เขาก็อาจจะสร้างบาดแผลหรือสังหารผู้ใหญ่ได้ ลิซวนและเฒ่าอสูรป่าเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรก สองคนที่เหลือจึงเดินถอยออกมาสามก้าวพลังปราณที่ไหลเวียนในอากาศมีสีม่วงและทำให้เกิดการระเบิด ห้าห้า เจ้ารู้สึกยังไงตอนที่ใช้พลังไม่ได้ ตายซะการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านี้ทำให้ติส่วนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อจู่ๆตอนนี้เขาสามารถต่อกรกับคนที่เคยแข็งแกร่งกว่าเขาแน่นอนว่าเขาต้องรู้สึกดีมาก อสูรเกล็ดเพลิงนรการตะโกนขึ้นฟ้าพร้อมพุ่งเข้าหาติส่วนทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ